ทานโปรตีนตอนไหนสร้างกล้ามเนื้อและแข็งแรงที่สุด วันนี้จะมาแนะนำงานวิจัยของคุณอาโยยาม่าและคณะที่ตีพิมพ์ใน Cell Report ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามีการศึกษาในสัตว์ทดลองแล้วก็คนทดลองด้วยค่ะ โดยมีการบริโภคแบ่งเป็น สอง ช่วงเวลา นั่นก็คือช่วงเช้าเป็นการทานแบบ high protein และ low protein ในช่วงเย็น กับ low protein ในช่วงเช้าและ high protein ในช่วงเย็น แล้วมาทำการศึกษา clock gene ในหนูทดลองค่ะ clock gene คืออะไร ง่ายๆเลย ทุกเซลล์ของเรามีนาฬิกาเป็นของตัวเอง ซึ่งจะมีช่วง office hour ของเขาอยู่ เรียกได้ว่าช่วงไหนทำงานดีสุด ขยันสุด มีประสิทธิภาพสูงสุด ในกล้ามเนื้อก็มี clock gene เหมือนกัน คุณอาโอยาม่านะคะ เขาก็ดู clock gene ในหนูส่งผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อด้วยเช่นกัน Amazing มากๆค่ะ ซึ่ง period ที่เขาทำการศึกษานะคะ ก็คือช่วงตีห้าถึง สิบโมงเช้า ซึ่งเป็นช่วงในการสร้างกล้ามเนื้อได้มากที่สุด จากนั้นนะคะก็มาดูการศึกษาของคนค่ะ ซึ่งการศึกษาของคนก็ได้ข้อสรุปใกล้เคียงกันคือ กลุ่มที่ทาน high protein ช่วงเช้า มีการ maintain ในการรักษาองค์ประกอบของกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ดีกว่าการทาน high protein ในช่วงเย็น จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้หมายความว่าทานโปรตีนเวลาอื่นไม่ดีนะคะ ทานโปรตีนตอนไหนก็ได้ ดีกว่าทานโปรตีนน้อยแน่นอนค่ะ แต่เราต้องการรักษากล้ามเนื้อและความแข็งแรง การทาน high protein ในช่วงเช้าก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดจากงานวิจัยนี้ค่ะ